สวัสดีจ้า สวัสดีกันทุกทุกคนสบายกันดีเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง ArtNandee ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาห้องทำงานแล้ว วันหนึ่งนั้นได้โทรไปสั่งเค้กวันเกิดไว้เซอร์ไพรส์ลูกสาว เดี๋ยวตอนแรกก็สิไปรับเค้ก เดี๋ยวค่อยติดตามตอนเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกันหาเก็บข้าวเก็บของเก็บอย่างก่อน ปิดไฟก่อน กลับบ้านก่อนจ้า เดี๋ยวเอาของก่อน เดี๋ยวไปรับเค้กกันเด้อค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ตอนนี้มาถึงร้านขนมเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวลงรถก่อน นี่ค่ะ ร้านขนมเค้ก สวัสดีค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะไส้เป็นใส่คาราเมลให้ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ไม่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเซอร์ไพรส์ <laughs> นี่ค่ะ ขนมเค้กน่าทานมาก อร่อยมากค่ะ เป็นลูกค้าประจำแล้วเนี่ย สิบก้อนไปแล้วมั้ง <laughs> อร่อยมากค่ะ เนี่ย อยู่ฉะเชิงเทราค่ะ มีเทียนไหมคะ
ค่ะเอาเทียนธรรมดา
เอาเอาเอาเทียนธรรมดาก็พอ นี่ โอเค นี่ค่ะ ขนมเค้กไม่ต้องดูนะ ไว้ไปเซอร์ไพรส์ ได้เค้กแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว ได้เค้กแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูซิแฝดอยู่ไหน เนี่ยมาเอาไปเก็บเร็วๆเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เร็วๆสวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้เพื่อนลูกมาแล้วนะคะ แล้วไอ้อีทไปไหนเนี่ย เหรอ
อย่าเปิดให้เลย
วันนี้เพื่อนๆมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณอีทนะคะ แต่เจ้าของวันเกิดอยู่ไหนเนี่ย ครับครับครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ ได้ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยได้ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย วันนี้ร้อยสามสิบเอ็ดบาท แทนแทน มีกุ้งมีปลาหมึก เอาไปแล้วก็ไปแกะด้วยกุ้งแช่น้ำปลา นี่น้องพัดนะคะ อันนี้น้องผู้นะคะส้มตำมะละกอ วันนี้ไก่คงไม่ได้ทำ เพราะว่าไก่ในหม้อเหลือเต็มเลยเมื่อคืนเนี้ย อันนี้คุณเท้าค่ะคุณเท้า เดี๋ยววันนี้จะตำส้มตำคุณเท้าอีก อันนี้ไก่เมื่อคืนกินไม่หมดนี่ไก่มีไข่ด้วยนะเนี่ย มีไข่ด้วยเป็นไก่ตัวเมีย เดี๋ยววันนี้เราจะจะตำส้มตำมะละกอ คุณเท้ากันนะคะ เมื่อคืนก็กินวันนี้กินอีกกินไม่เบื่อเลยนะคะส้มตำเนี่ย นี่ผักกำละสิบบาทท่านผู้ชม ทุกท่านดูสิสิบบาทเนี่ยสิบบาท นี่สิบบาท นี่ก็สิบบาท สะระแหน่สิบบาท อ๋อเหรอ <laughs> เออเราก็นึกว่าของเราถูก นี่วันนี้อาหารได้แล้วนะคะนี่น้ำจิ้มสูตรซีฟู้ดเนี่ยน่าจะ
คิดว่าแม่จะซื้อทุเรียนมาเซอร์ไพรส์
เสด็จญา ติ อ๋อไม่ได้หรอกค่ะซื้อทุเรียนเซอร์ไพรส์ไม่ได้คุณทวดกินไม่ได้ อืมนี่กุ้งค่ะกุ้งวันนี้จะทำอะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ทำอะไรคะ
ใส่น้ำจิ้ม พูดดังๆที่ชมพู่ ใส่น้ำจิ้มค่ะ
เอาค่ะนี่แม่ครัวคนนี้เราทำอาหารอร่อยนะคะเนี่ย
จ้างได้นะจ้างได้
จ้างได้นะคะออกงานได้ทุก ทุกอย่าง
เน้นอาสาเน้นอาหารอีสานจ้ะ
อันนี้กุ้ง หัวกุ้งหัวกุ้งทอด อันนี้ซุปหน่อไม้ อันนี้ปลาหมึก นี่ขาดไม่ได้นะคะ ส้มตำ ว้าวนี่อะไร กุ้งแช่น้ำปลา นี่ผัก มามาอันนี้เจ้าของวันเกิดนะ อายุเท่าไหร่คะ
สามแปดจ้ะ
เอาสามแปดเลยเหรอโอ้หน้าไม่ให้นะ
ได้เด็กอะนึกว่ายี่ห้า
หน้าเด็กอ่ะ นึกว่ายี่สิบห้าใช่ไหม
สมอง
อ๋อสมองยี่สิบห้า นี่ค่ะอาหาร ซอยส้มตำกันแซ่บๆเลยเด้อมือเนี่ยนัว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 
คืออหยังเนี่ย
อืม
ไข่ว่าง
คือพวกปอกเปียก
ไข่มันมากับตัว
อ่าขอ ขอกินก่อนนะคะ นี่จะ happy birth แม่เองนะใช่ไหม นี่อย่ายิ้มแป้นเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวใครเป็นคนเป่าใครเป็นเจ้าของวันเกิด เอาเป่าหนึ่งสองสาม เย้ นี่อีกอันหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง อ่า
ไฟเปิดแล้ว
ไฟเปิดแล้วอ่าเป่าห้ามน้ำลายไหลนะ
อ่ะอ่ะเป่าเอาเอาเอาไปเร็วไปเร็วเอาเอา
อ่า เอาเป่า เอาเอาเอา ไม่รู้วันเกิดใครนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อันนี้จะไปให้ทวดนะ เดี๋ยวไปขอพรทวดนะ
บอกไฟดับก่อนได้ไหม
เปิดไฟก่อน
ก่อนนะคะ
ไปขอพรทวดก่อนนะคะ วันนี้วันเกิด เอามาขอพรทวดก่อนนะคะ
ขอพรทั่ว
ทวดลุกขึ้น เอาขอพรทวด สุขวันเกิดลูกสาว
เออจะเจ็บจะป่วยจะไข้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง มีแรงตลอดไป ทำการทำงานใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองไป
ไป
ครอบครัวลูกเต้าไป เบิ่งกันแยงกันไปเลี้ยงเอา ลูกเต้าเกิดมาหาแล้วก็ให้ นี่ละที่สองตัวน้อยๆนี่ละ
ไม่ดังก็ไม่ได้
ไว้กินกาแฟตอนเช้า กินกาแฟตอนเช้า
อยากจะกินกาแฟอีก สาธุ อื
แม่คะอยากกินเค้กสีขาววันนั้นน่ะ
ม
ข้างล่างเรามี อันนี้ไว้ให้ทวดตอนเช้า
อันนี้ไว้ให้ทวดไปไว้ให้ทวดกินตอนเช้าไป
ไป ตู้ทีวีเก่า
สำหรับมื้อนี้ก็จบแล้วนะคะกินเค้กกินข้าวกินน้ำกินหยังเสร็จแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหวัสดีจ้า